สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับ คือวันนี้ผมจะทำคลิปหาเงินบ้างดีกว่าหลังจากที่ผมเนี่ยทำคลิปเงินกู้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับการหาเงินก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เรารอดพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะแต่ละอาชีพนะฮะวันนี้เราเริ่มกันที่ ไลน์ แมน ก่อนแล้วกันเพื่อใครสนใจที่จะขับ ไลน์ แมน นะครับจะได้มีข้อมูลประกอบไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคก่อนที่จะเริ่มในส่วนของข้อดีและก็ปัญหาที่ต้องเจอเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของวิธีการสมัครก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าตรงคำอธิบายนะท่านผู้ชมสามารถคลิกไปสมัครได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคลิกไปเนี่ยเราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหนึ่งก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะฮะ อ่ะ โอเคดูในส่วนของวิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัคร ไลน์ แมน นะครับอย่างแรกเลยนะฮะเมื่อคลิกไปแล้วเราจะเจอกับลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะฮะ ไลน์ แมน Rider นะฮะซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นตัวที่กำหนดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์การส่งออเดอร์นะฮะการยกเลิกออเดอร์รวมไปถึงการที่เราจะทำอะไรต่างๆนะฮะในแอปพลิเคชันนี้เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องดาวน์โหลดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับหากว่าเราต้องการที่จะทำงานกับทางแอป ไลน์ แมน นะครับ อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เข้าสู่หน้าของการลงทะเบียน มันจะมีให้กรอกข้อมูลของผู้ขับนะครับเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับเน้นย้ำนะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่จริงๆนะเป็นข้อมูลจริงๆของเรานะครับเมคขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มทำการทดสอบเข้ามาในหน้าของการทดสอบเนี่ยมันจะมีวิธีการบอกนะครับทุกคนก็ลองฟังรายละเอียดตรงนั้นดูนะแล้วดำเนินการเริ่มทำแบบทดสอบที่ด้านล่างปุ่มเขียวๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเริ่มทำการทดสอบแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเข้ามาในหน้าของการเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรับออเดอร์ได้เลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้การ ตรวจสอบประวัติของเราเนี่ยผ่านเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะนี่คือขั้นตอนการสมัครง่ายๆนะครับผมที่ผมอธิบายคร่าวๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกย่อยออกมาอีกทีนึงเป็นคลิปการสมัคร ไลน์ แมน แบบเต็มๆให้นะครับท่านผู้ชมจะได้สะดวกนะ วันนี้เนี่ย ไลน์ แมน นะครับมีข้อดีอย่างไรบ้างอันนี้คือข้อดีที่เขาโพสต์หน้าเว็บไซต์นะแต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือสิ่งที่เจอกับชีวิตจริงๆนะครับผมผมได้ไปสอบถามกับน้องๆของผมที่เพิ่งจบมาใหม่ๆแล้วยังไม่ได้เริ่มทำงานมาเจอสถานการณ์โควิดก่อนก็เลยได้มีโอกาสไปสัมผัสกับอาชีพ ไลน์ แมน นะครับผม คืออายุสิบแปดปีเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครขับกับ ไลน์ แมน ได้นะเพียงแค่มีบัตรประชาชน <laughs> ไม่ใช่ถุยเพียงแค่มีใบขับขี่นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะบัตรประชาชนเรามีอยู่แล้วนะครับผม นะก็สามารถเริ่มงานกับทาง ไลน์ แมน ได้สามารถยื่นการสมัครนะจะว่าเริ่มงานเลยก็ไม่ถูกสามารถไปยื่นสมัครได้นะครับแล้วหลังจากนั้นจะได้เริ่มหรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยทราบกันอีกทีนะครับ เงินเดือนเขาบอกว่ามากกว่า สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนอันนี้คือ ผมไม่กล้าการันตีนะ เพราะถ้าที่ผมสำรวจน้องๆผมมาเนี่ยคือประมาณหมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะฮะอันนี้คือแน่นอนอ่ะ ได้หมื่นกว่าบาทนี่ถ้าเกิดว่าขยันนะคือได้หมื่นกว่าบาทแน่นอนนะครับ ส่วน สองหมื่นหกพัน บาทไหมอันนี้ไม่กล้าการันตีจริงๆนะครับ ค่าเข้าครั้งแรกเนี่ยฟรีค่าสมัครนะครับ แล้วก็ฟรีเครดิตรับงาน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เฉพาะบางจังหวัดเท่านั้นนะฮะ นี่คือข้อดีที่มองเห็นแบบคนทั่วไปนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะครับผมสิ่งที่ต้องเจอหลังจากที่ได้เป็น คนขับ ไลน์แมน แล้วเนี่ยนะครับผม ไลน์แมน ไรเดอร์แล้วนะ อย่างแรกเลยคือออเดอร์ครับการที่รับออเดอร์เนี่ยนะฮะ ตอนนี้คนสมัคร ไลน์แมน ค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่สามารถทำอาชีพอื่นได้ก็เล็งมาที่ ไลน์แมน นะการขับ การบริการแบบ Delivery เนี่ย ไลน์แมน นะฮะเพราะฉะนั้นคนค่อนข้างขับเยอะนะออเดอร์ต่างๆที่มีมาเนี่ยอาจจะต้องแบบมีการใช้ความไวนิดนึงในการรับออเดอร์นะครับ แล้วปัญหาในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยนะก็ยังมีอยู่บ้างนะเช่นบางทีรับไปแล้ว ออเดอร์ไม่สามารถที่จะยกเลิกได้ หรือว่ายอดรวมต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ผมคิดว่าทาง ไลน์แมน เนี่ยเขาต้องแก้ไขแน่นอนนะครับเขาไม่ต้องการให้ผิดพลาดในส่วนนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็ เข้าไปใหม่ๆเตรียมใจไว้บ้างนะครับที่จะต้องเจอปัญหาตรงนี้ก็เตรียมวิธีการแก้ไว้ด้วยนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะมีหลายคนยังคงดำรงอาชีพ ไลน์แมน ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเช่นน้องๆของผมเนี่ยก็ยังคงขับ ไลน์แมน กันอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รายได้ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับเด็กจบใหม่นะฮะ ทีนี้ จากการประเมินคร่าวๆต่างๆเนี่ยนะครับ ไลน์แมน นะฮะถือว่าเป็นอาชีพที่ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครพอที่จะมีคุณสมบัติต่างๆผ่านนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็ลองขับได้เลยนะครับผมจริงๆถ้าเกิดไม่ห่วงเรื่องของ เอ่อการที่เราแบบไม่เคยนะฮะหรือว่าลองเปิดใจทำดูผมคิดว่าน่าสนใจนะแต่ปัญหาที่ผมมองเห็นอีกหนึ่งอย่างแล้วทุกคนก็ต้องระวังตัวนะครับแต่ปัญหาตรงนี้ทุกคนน่าจะรับได้เนื่องจากว่าเรามีการต้องไปพบปะผู้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าร้านอาหาร ไรเดอร์คนอื่นๆนะครับหรือว่าคนขับ Delivery คนอื่นๆแม้กระทั่งลูกค้าในร้านนั้นๆเนี่ย เรามีโอกาสพบปะกับคนเยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงต่อการติดโควิดเนี่ย มันก็มีตามมา เพราะว่าเราได้เจอกับคนเยอะๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีการป้องกันนะครับผมใครที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็หายห่วงไปได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่ามีการป้องกันในเรื่องของภูมิต้านทานส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ต้องป้องกันดีๆไม่ว่าจะเป็นแมสนะที่ต้องใส่เวลาพูดคุยกับการส่งออเดอร์รับออเดอร์นะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ต้องมีติดไว้นะล้างหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับผมตรงไหนที่ไม่มั่นใจไม่สบายใจก็ล้างมือบ่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมคิดค่าต้นทุนในส่วนตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้ เวลาวางแผนการเงินนะ มันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนเยอะนะครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้พูดคร่าวๆไว้ก่อนส่วนคลิปการ สมัครแบบรายละเอียดเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกครั้งหนึ่ง จะอธิบายแบบละเอียดละเอียดนะจะได้สะดวกต่อท่านผู้ชมนะครับ นี่คืออาชีพแรกที่ผมแนะนำนะแล้วเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอาชีพตามมานะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกที่สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ผมการที่เราช่วยเหลือตัวเองในช่วงที่ลำบากแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันรอดพ้นไปได้เนี่ยเราจะมีความภูมิใจแล้วก็เราจะได้แบบว่าแบ่งเบาภาระในช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวขวัญใจชาวบ้านจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อต่างๆ ตามที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ ใครที่ขอมาอดใจรอสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคิวทำคลิปเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือว่าอาชีพไหน หรือว่ากู้เงินเท่าไหร่ตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนถึงหลักแสนหรือว่าหลักล้านเนี่ยต้องกู้สินเชื่อตัวไหนดีก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้ เอาเป็นว่าผมจะช่วยเหลือท่านผู้ชมในด้านข้อมูลแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไหนที่ไม่มั่นใจผมไม่กล้าพูดแน่นอน ส่วนไหนที่ผมมั่นใจผมจะพูดให้ฟัง แล้วถ้าเกิดว่าคำถามข้อไหนที่ท่านผู้ชมถามมาแล้วผมยังตอบไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นมาตอบให้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับขวัญใจชาวบ้านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แล้วก็พลาดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ต่างๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ